สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สามจี ชีวิตในแบบคุณ สวัสดีครับ พบกับรายการมติชนสุดสัปดาห์ประจำวันเสาร์ที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ วันนี้พบกับคุณสมปรารถนาคล้ายวิเชียร คุณสุวพงษ์จันทร์ฟังเพชร และผมอดินันท์เหมือนยังครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
คุยกันเรื่องการเมืองร้อนๆสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ ครับ
มีการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ สาม ร่าง
ครับ
ผ่านไป สาม วัน สาม คืนเต็มๆ จำอะไรได้บ้างครับ
เอ่อผมจำได้แต่ว่าประท้วงกันเยอะมาก <laughs> แล้วก็จำได้ว่าประเด็นหลักหรือไฮไลท์คนที่ขโมยซีนที่สุดกลายเป็นเอ่อคุณนิคมไวรัชพานิช
ครับ
<laughs> ที่บอกว่าเอ๊ะไปร่วมลงชื่อแล้วจะถอดถอนหรือไม่ถอนหรือไม่ถอนชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับจำได้เท่านั้นจริงๆ
กลายเป็นว่ากรรมการรับบทเด่นที่สุด
ครับ แต่เนื้อหาสาระอาจจะมีคนจำได้ไม่เยอะเท่าไหร่
ครับไม่ได้เลยครับ
กลายเป็นแบบนั้นไปนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้มันก็จะโยงมาถึงเรื่องของปกมติชนสุดสัปดาห์
ครับ
สัปดาห์นี้
ครับ
เป็นรูปคุณอภิสิทธิ์แล้วก็มีข้อความว่าค้านไม่เต็มคำ
ครับ ไม่เต็มคำ
มาจากอะไรฮะ
อืมเราดูเหมือนว่าพรรคประชาธิปัตย์ ค้านคราวนี้เต็มเต็มเลยใช่ไหม
โอ้ดูนี่แบบเต็มทุกรูปแบบจริงๆ
ทุกรูปแบบ
ครับ
<laughs> แต่จริงๆ ถ้าเราไปลงไปในรายละเอียดของเนื้อหา มันก็มีข้อน่าพิจารณาอยู่นะครับ ยิ่งถ้าย้อนกลับไปดูการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ตอนสมัยรัฐบาล
ตอนรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับจำได้ไหมตอนนั้นมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
มีอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์เป็นประธาน
ครับ
เสนอหก เสนอ หกประเด็นนะครับ แต่ก็เลือกที่สุดเหลือห้า
เหลือห้าประเด็น
นะครับนำเข้าสู่ครม.ของคุณอภิสิทธิ์ ปรากฏว่า ทุกคนคาดหวังว่าจะเริ่มต้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ สักทีนะครับ แต่คุยไปคุยมาพรรคประชาธิปัตย์เลือกเอาแค่สอง
ครับ
นะครับ และสองนั้นก็คือหนึ่งเรื่องหนึ่งเก้าศูนย์ แล้วก็
การทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ครับ
ครับ
และอันที่สองก็คือเรื่องเขตเลือกตั้ง
ครับ
และก็จำนวนสสนะครับ ถามว่าการอภิปรายของพรรคประชาธิปัตย์คราวนี้ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาสามวันเนี่ยนะครับพรรคประชาธิปัตย์พูดตลอดว่าประชาชนได้อะไร
อืม
อืม เป็นการทำเพื่อตัวเองหรือเปล่า
ครับ
นะครับ เมื่อย้อนกลับไปวันนั้นนะครับ ก็มีการพูดกันเหมือนกันว่าแล้วไอ้สองมาตราเนี่ยมัน ประชาชนได้อะไรบ้างไหม
ครับ ไอ้เขตเลือกตั้งถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกจะเป็นเรื่องปาร์ตี้ลิสต์ว่าเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่ ครับสสเขต
ซึ่งประชาธิปัตย์เนี่ยไปลงสสเขตอาจจะสู้ไม่ได้
ครับ
อืม
แต่ไปเก็บคะแนนปาร์ตี้ลิสต์เอา
แล้วก็ เรื่องเขตจากพวงก็เป็น
เขตเดียวเบอร์เดียว
เขตเดียวเบอร์เดียว
ครับ
นะครับแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์ซึ่งเล็กๆน้อยๆมาก
ครับ
คือลดจำนวนสสเขตเพิ่มสสปาร์ตี้ลิสต์
อืม ครับ ครับ
ซึ่งตอนนั้นคนก็มองว่าก็ประชาธิปัตย์ก็ได้ประโยชน์ไปพอสมควร
อ่า
ครับพอมีการย้อนก็ว่านอกจากประชาชนจะไม่ได้ประโยชน์มากเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
คนที่ได้ประโยชน์ก็คือพรรคประชาธิปัตย์
อืม
นะครับเพราะว่ามีการไปแก้ไขตอนนั้นคือเอาปาร์ตี้ลิสต์
ครับ
ให้ จากสี่ร้อยเหลือเอ้ยจำนวนสส
ครับ
ก็เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าคน
ครับ
อืมแล้วก็บวกกับ
ปาร์ตี้ลิสต์อีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ปาร์ตี้ลิสต์อีก ครับ
จากเดิมแปดสิบใช่ไหมฮะที่เป็นแบ่งเขตตามโซน
ครับ ครับ
เพิ่มปาร์ตี้ลิสต์
คราวนี้ก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ซึ่งประชาธิปัตย์คือเลือกมาแล้วก็สัดส่วนปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง
คือทำไปทำมาพรรคเพื่อไทยลดไปสิบหก
ครับ
ขณะที่พรรคประชาธิปัตย์ลดสี่
ครับ
งั้น ตอนนั้นไม่เห็นมีการโวยวายว่า <laughs> ใครได้ประโยชน์
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาว่าคุณอภิสิทธิ์หรือว่าพลพรรคประชาธิปัตย์เวลาค้านปุ๊บ
มัน ครับ
มันก็มีบางอย่างอาจจะเป็นปมเล็กๆอยู่ในใจ
ครับ
แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าค้านในเนื้อหาเนี่ย
ครับ
คนก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันเบาเกินไปหรือเปล่า
ใช่แล้วก็ไปให้น้ำหนักกับแท็กติก
ครับ
ในสภาสูงมันถึงนำไปสู่ว่าเราจดจำเลยได้ในคราวนี้ก็คือจดจำท่านประธานนิคม
ครับ
<laughs> ครับ
ครับทีนี้ถามมุมมองคุณสมปรารถนาฮะเรื่องแท็กติกประชาธิปัตย์
ผมก็มองคล้ายๆกับคุณสุวพงศ์ว่า ประชาธิปัตย์เองคงประเมินตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยว่าจำนวนเสียงในสภาเนี่ยอย่างไรเสียเนี่ยเมื่อสสพรรครัฐบาลเพื่อไทยรวมกับจำนวนสว
ครับ
ที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งมีแนวโน้มว่าจะสนับสนุน
ครับ
พรรคเพื่อไทยในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยยังไงเนี่ยเสียงของฝั่งประชาธิปัตย์กับสวที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยคงสู้ไม่ได้
ครับ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นกลยุทธ์การเดินเกมสภาของประชาธิปัตย์จึงชัดเจนตั้งแต่ต้นว่าอันที่หนึ่งก็คือประกาศค้านทุกเรื่องทุกร่างทุกมาตรา
ครับ อืม
ที่เสนอเข้ามาแต่ว่าในเมื่อที่แบบผลสุดท้ายยกมือกันเนี่ยมันคงสู้ไม่ได้ประชาธิปัตย์ก็ปรับแท็กติกมา ให้ความสำคัญกับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับข้อบังคับเกี่ยวกับเรื่องต่างๆประเด็นของคุณนิคมถึงถูกหยิบยกขึ้น
ครับ
ครับ
มานะครับซึ่ง
อืม
ก็จะว่าไปก็เป็นการ discredit
อืม
ตัวคนที่ทำหน้าที่ประธานหรือกรรมการของของเกมนี้นะครับ
ครับ
ครับ
โดยตรงซึ่งตรงนี้ผมว่าส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็น
ครับ
ข้อที่แบบ ละเอียด ช่างช่างสังเกตของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมองตรงจุดนี้ว่าเอ๊ะคุณนิคมเนี่ยเหมือนกับเป็นกรรมการหรือเป็นไลน์แมนอยู่ใน
ครับ ครับ
ครับ
สนาม
อืม
แล้วดันไปบอกว่าเอ๊ะชอบหรือสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ครับ
พอลงมาทำหน้าที่กรรมการคนก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วจะ เป็นกลางหรือเป็นธรรมกับกับฝ่ายค้านหรือเปล่า
ครับ
เนี่ยครับอันนี้
อืม
ก็ตีกินด้วยแท็กติก แบบนี้เนี่ยตั้งแต่ต้น
แต่ ครับแต่ถามว่าคุณนิคมมีจุดอ่อนไหมมี
ครับ อืม
ค่อนข้างคือเป็นกรรมการก็ไม่ควรจะไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะถามถามความเห็นสองท่านตรงนี้ก่อนขั้นตรงนี้ก่อนมุมของคุณนิคม
ครับ ครับ ครับ
จริงๆทำได้ไหมฮะ
ถ้าในมุมมองผมอะ เอ่อ ไม่ควรจะไปลงชื่อ
ใช่ใช่ครับ
ถามว่าทำได้ไหมหรือว่าคนเป็นกรรมการเอ่อต้องมีอะไรอะปัจเจกที่จะชอบหรือเห็นด้วยกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนั้นทำได้อยู่แล้วแต่พอไปลงชื่อมันก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
อืม ครับ ใช่ใช่
แม้ว่าจะไม่ได้ผิดข้อกฎหมายหรือข้อบังคับ
ครับ และ
คือคือทำได้
ครับและพอมีจุดอ่อนตรงเนี้ย ก็ถูกความเชี่ยวชาญของพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งถนัดในการเกมของสภามาก
ครับ
ขยายจนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับแล้วก็
อืม
มันก็โน้มน้าวใจคนได้เหมือนกันในในแง่ความชอบธรรม
ครับ
ของประธานนะครับแล้วก็ยิ่งใช้แทคติกถ้าท่านประธานขึ้นเมื่อไหร่เราจะไม่ร่วมสังฆกรรม
อืม
ไม่อภิปราย walk out อะไรพวกนี้แล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรครับเป็นเงื่อนไข เงื่อนไขในการป่วนสภาอยู่ตลอด
คือพอกติกากำหนดว่าคนทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยเป็นได้เฉพาะคุณสมศักดิ์
ครับ
กับคุณนิคมแค่สองท่านเท่านั้น
ครับ
ครับ
พอประชาธิปัตย์เล่นเกมนี้เนี่ย ก็จะเหลือเฉพาะคุณสมศักดิ์ที่ขึ้นมาทำหน้าที่ประธานแล้วพรรคประชาธิปัตย์ถึงจะลุกขึ้นอภิปราย
ครับ ครับ
ถ้าคุณนิคมขึ้นมาก็สงวนสิทธิ์พอเล่นเกมแบบนี้มันก็ดึงเรื่องดึงเวลาได้พอสมควรในขณะ
พอสมควร
<laughs> เนี่ยที่พรรครัฐบาลก็ต้องหาทางแก้เกม
ครับแล้วก็ที่สำคัญคือว่าอย่างที่คุณสมปรารถนาพูดคือพรรคประชาธิปัตย์รู้อยู่แล้วว่าเกมในสภาเรื่องคะแนนเสียงเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วงั้นเขาจะต้องหาเงื่อนไขอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้เนี่ยมีกองหนุนข้างนอกหรือว่าภายในสภาเองช่วยอยู่แล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
คือจะเคลื่อนไปสู่เวทีอื่น
อืม
แม้แต่กรณีคุณนิคมเอง มีการพูดว่าถึงที่สุดจะนำไปสู่การตีความ ในศาลรัฐธรรมนูญ
ว่าการทำหน้าที่ของคุณนิคมถ้าไม่ชอบธรรมแปลว่ากระบวนการที่กำลังพิจารณากันอยู่เนี่ย
ว่าการทำหน้าที่ ครับ
ก่อนที่มันจะไปสุดปลายทาง
ครับ
ผลของต้นต้นต้นไม้ที่เป็นพิษ
ครับ
ผลอาจจะเป็นพิษตามมาด้วยหรือเปล่า
ใช่
อาจจะถูกตั้งข้อสังเกตแบบนั้นแม้กระทั่งวันสุดท้ายโค้งสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะยังมีปัญหากันพอสมควร
ครับ ครับ ใช่
ครับ
แค่แค่การจะปิดอภิปราย ก็ยังเป็นประเด็น
ครับ
นะครับว่าจะนำไปสู่การตีความอีกว่าขั้นตอนในการปิดอภิปรายไม่ถูกต้อง
ครับ
มันควรจะมีการโหวตแต่ก็ประธานเลือกใช้ว่าไม่โหวต
ครับ
เพราะว่าถือว่าเมื่อมีเมื่อไม่มีคนค้านเนี่ย ก็ถือว่าทุกที่ประชุมยอมรับ ไอ้ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเงื่อนไขแล้วก็เราจะมองเห็นว่ามีการ คล้ายๆจะตั้งเรื่องเพื่อที่จะนำไปสู่
ครับ
ง่ายๆก็คือไปศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ในเกือบทุกประเด็นซึ่งเราก็เห็นนะครับระหว่างการประชุมสภา
ครับ
ก็มีการ กลุ่มคุณอะไรนะสมชายแสวงการ
ครับ
ก็ไปยื่นเรื่องให้ตีความ ขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับในประเด็นหกสิบแปด ทำลายล้าง รัฐธรรมนูญ
ครับ
ครับ
อืม
มองในกลยุทธ์เชิงการเมืองผมก็ยังมองว่าด้านหนึ่งประชาธิปัตย์อาจจะค้านไม่เต็มปากเต็มคำอย่างที่คุณสุภพงศ์ยกตัวอย่างแล้วก็กรณีย้อนหลังแต่ถ้าดูในแง่ของกลยุทธ์หรือแท็กติกในการทำงานในเกมสภาเนี่ย
อืม ครับ
ผมว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
แล้วก็สามารถดึงให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาเล่นในเกมที่ตัวเองถนัดได้ตลอดจนกระทั่งนาทีสุดท้ายก่อนคือแม้ว่าจะยกมือโหวตรับหลักการของร่างแก้ไปทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ยังอุตส่าห์มาสายยื้อได้ก็เรื่องเถียงกันว่าจะแปรยติภายในสิบห้าวันหรือหกสิบวันก็ยัง
ครับ
จับมาเล่นในช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายวินาทีสุดท้าย
ครับ
ครับ
ของกระบวนการทำงานในสภาได้อีกเหมือนกัน
อืม
ถึงแม้ว่าที่สุดแล้วจะออกมา สิบห้า วันตามเดิมเพราะว่าเสียงโหวตไม่พอแต่อย่างน้อยเราก็เห็นความพยายามบางอย่างว่าประชาธิปัตย์ก็พยายามจะดึง
ครับ ครับ
แล้วก็พยายามจะ ทำให้มันไม่ราบรื่นถึงที่สุดถ้าถ้ามองในมุมของของพรรคเพื่อไทยนะฮะ
คล้ายๆ อ่าครับ คือสร้างเงื่อนไขสร้างเงื่อนไขแม้แต่ในคณะกรรมาธิการเองพรรคประชาธิปัตย์ก็จะไม่ยอมไปเป็นรองประธาน
ครับ ครับ
เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ามันไม่ชอบธรรมเราถึงไม่เข้าไปร่วม
ครับ
และตัวนี้มันก็จะนำไปสู่เป็นการปูพื้นฐานไปสู่การตีความ
ครับ ขยายความตรงนี้นิดนึงครับเดี๋ยวหลายท่านอาจจะงงเรื่องกระบวนการออกกฎหมาย
ครับ ครับ
คือวาระที่หนึ่งเนี่ยเข้าสภาใหญ่
ครับ
รับทราบเบื้องต้นว่าเราจะเดินหน้าต่อหรือไม่ไม่เดินหน้าต่อ
รับหลักการกันไปแล้ว
ครับ
ซึ่งผลออกมาสามร่างนะครับผมแจ้งนิดนึง
ครับ ครับ
ร่างที่หนึ่งเรื่องแก้ไขที่มาของสวเนี่ยรับหลักการสามร้อยหกสิบเจ็ด
ครับ
นะครับไม่รับสองร้อยสี่งดออกเสียงสามสิบสี่
ครับ
ร่างที่สองแก้ไขเพิ่มเติมมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบเรื่องการทำสนธิสัญญาระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
รับหลักการสามร้อยเจ็ดสิบสี่ไม่รับสองร้อยเก้างดออกเสียงยี่สิบสอง
ครับ
แล้วก็ฉบับที่สามที่ดูเหมือนจะมีปัญหาเยอะหน่อยเพราะว่ามีมาตราหกสิบแปด
ครับ ครับ
ที่จะตัดทางว่ายื่นเรื่องร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญต้องผ่านอัยการสูงสุดเท่านั้น
ครับ ครับ
กับเรื่องของมาตราสองสามเจ็ดเรื่องของการยุบพรรค
เรื่องการยุบพรรคครับ
ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค
ครับ
ก็รับหลักการสามร้อยเจ็ดสิบสี่ไม่รับสองร้อยหกงดออกเสียงยี่สิบห้าคือผ่านจากขั้นตอนนี้แล้วหลังจากนั้นเขาจะทำไงกันต่อฮะ
ครับ เอ่อก็จะมีการตั้งกรรมาธิการ
ครับ
นะครับซึ่งคราวนี้ก็ รัฐบาลเองพรรคเพื่อไทยเองก็วางเกมมาเหมือนกัน คือปกติเนี่ยเขาจะรวม
ครับ
เป็นกรรมาธิการชุดเดียว ซึ่งถ้าหากมันไป รวมกันสามฉบับเนี่ย ขั้นตอนมันอาจจะ ยุ่งยากเยินเยอะ
ครับ
นะครับพรรคเพื่อไทยก็เพื่อความเร่งรัดให้มันเร็วขึ้นก็คือแยกสาม เป็นกรรมาธิการสามชุดเลย
ครับ
แต่ละชุดก็ดูแต่ละร่างไปเพื่อมันจะเร็วขึ้น
อืม
ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามจะโวยวายว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่รวมเพราะเป็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวก็ก็น่าจะรวมไปเลย
ครับ
ครับซึ่งพรรคเพื่อไทยก็ใช้วิธีการแตกออกไปซะ
อ่ะก็มีความพยายามอย่างหนึ่งพอผ่านถ้าสมมติผ่านวาระสองปุ๊บก็จะกลับเข้าสภาอีกครั้งหนึ่งเ
อืม มีกันครับ ครับ ครับ
ครับ
พื่อโหวตว่ารับหรือไม่รับ
ครับ
ซึ่งมีคำขู่มาแล้วจากกลุ่มสี่สิบสวว่าถ้าผ่านขั้นตอนนี้ปุ๊บ
เอ่อ
ก็จะยื่นศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวอย่าง วาระที่สองเนี่ยจะเป็นขั้นแปรยติ
ครับ
แปรยติกัน
ครับ
จำได้ไหมครับการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งครั้งที่แล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ใช้เกมแปรยติทุกมาตรา
ครับ
อภิปรายกันกี่วันนะครับเกือบ
อภิปรายตลอด
หนึ่งสัปดาห์
ละเอียดยิบ
อืม
คราวนี้ทุกคนก็มองว่าจะเป็นอย่างนั้นเข้าใจว่าพรรคประชาธิปัตย์คงจะใช้วิธีการอภิปรายอย่างเยินเยอะ
ครับ อืม
นะครับและตอนนั้นเนี่ยไม่มีการจำกัดเวลาเพราะถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ของผู้แปรยติในการที่จะต้อง
ครับ ครับ
เอ่อหาเหตุผล
ครับ
มาว่าทำไมคุณไม่เปลี่ยนตามที่ผมเสนออะไรเงี้ย
อืม
นะครับพอผ่านไปแล้วนั้นก็เข้าไปสู่วาระที่สาม
ครับ
ซึ่งก็จะกำหนดรัฐธรรมนูญจะต้องมีเสียง เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
ก็ต้องผ่านใช่ครับเหลือเวลาสั้นๆฮะแล้วบทบาทตรงนี้เขาจับตามองกันว่าสุดท้ายก็จะต้องกลับไปที่ศาลรัฐธรรมนูญอยู่ดีเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีการยื่นอีกตอนที่กฎหมายผ่านสามวาระแล้ว
ครับ ครับ ซึ่งตอน
จะไปจะเป็นยังไงฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ยื่นไปแล้วหนึ่งก็คือเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด หรือเปล่า
ครับ
นี่ยื่นไปแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันมีผู้ไปยื่นที่ผู้ตรวจการไว้แล้ว
ครับ
นะครับและขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ขั้นตอนวุ่นๆในสภาเนี่ยเข้าใจว่าคงถูกจะยื่นไปอีกนะครับ
อาจจะเป็นที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือว่าที่อื่นอีกนะครับ
ใช่ ครับแล้วก็บังเอิญศาลรัฐธรรมนูญว่าเรื่องหกมาตราหกสิบแปดท่านก็รับไว้แล้ว
ครับ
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 รับเรื่องไปแล้ว
ครับ
ผมก็มองว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยังสามารถแสดงบทบาทของฝ่ายค้านผ่านช่องทางต่างๆหลังจากโชว์ความสามารถให้เห็นในเกมสภามาแล้วเนี่ย
ครับ
ออกมานอกสภากับแนวร่วมที่เห็นด้วยกับทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมว่าก็ยังมีกลไกหรือกระบวนการที่เขาจะเดินเรื่องที่จะคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญต่อเนื่องต่อไปอีกซึ่งก็ต้องดูกันว่าจะไปจบตรงไหนยังไง
ครับนี่นะครับภาพใหญ่ของการเมืองที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับสนุกสนานแล้วก็จะดุเดือดแน่นอน
ครับ ครับ <laughs> ครับ
นะครับ
ครับ
เราพักกันครู่เดียวครับช่วงนี้เราคุยเรื่องของพี่มาร์คไปแล้วช่วงหน้าเราจะคุยเรื่องของพี่มาร์ค
มาก <laughs> ครับ
พี่มาร์คนะฮะมาจากเรื่องของพี่มากพระโขนงจะคุยกับผู้กำกับนะครับคุณบรรจงปิสันธนกุลช่วงหน้าพักกันครู่เดียวครับ
อืม ครับ